สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ 1 คันนะครับเป็นรุ่นกระบะ 4 ประตู Stormtrak นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,279,000 บาทนะครับบวกสีส้ม 10,000 บาท เป็น 1,289,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่ารุ่น Stormtrak ที่เตรียมส่งมอบคันนี้เนี่ยที่แบบแต่งแบบจัดเต็มเนี่ยแต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหน แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็น รุ่น Stormtrak นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 210 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 10 สปีด สำหรับชุดแต่งนะครับ ด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าตัวอักษร Ford นะครับ เป็นกระจังหน้าใหญ่ ตัวอักษร Ford นี้ก็ทำเป็นสีดำล้วนนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบก็สามารถ สั่งทำสี two-tone ได้ มีการติดตั้งไฟ LED 3 จุดเพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟสีส้ม สำหรับดวงไฟนะครับ ก็มีติดตั้งเข้าไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้า ซึ่งไฟตัวนี้ก็จะเป็น Matrix LED แล้วด้วยนะครับ เป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์ เป็นเลนส์ลูกแก้ว มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดกันชนหน้า Y นะครับ ชุดกันชนหน้า Y ก็จะมีขนาดใหญ่เข้าไปกับตัวกันชนด้านหน้า และมีการออกแบบ reflector สีเงิน เว้าตัวห่วงลากจูงให้ 2 จุดนะครับ มีโลโก้ชัดเจนคำว่า Y ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบเป็นสีเงิน สามารถสั่งทำสีเป็นสีดำล้วนก็ได้นะครับ ชุดกันชนหน้า Y ก็จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อแบบเรียบขนาด 6 นิ้วนะครับ เพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยเดิมจะเป็นแม็ก 20 สี two-tone แต่คันนี้เนี่ยก็ใส่แม็กแวมไพร์ให้กับคุณลูกค้านะครับ พร้อมรัดยาง all terrain AT ให้กับคุณลูกค้า สเปคยางจะเป็น 275 55 R20 ตัวแม็กนี้ออฟเซ็ต -24 นะครับ ซึ่งแม็กขนาดใหญ่นี้เราก็มีการ ยกชุดหน้าหลังให้ 2 นิ้วนะครับ พร้อมเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและปีกนก ปีกนกที่ให้ก็จะเป็นของออปชั่น เวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่องการเลี้ยวติดได้นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็ Stormtrak ได้บันไดข้างจากโรงงานมาพร้อมนะครับ ได้ราวหลังคาพร้อม ตัวราวหลังคานี้ก็เป็นแบบปรับ ได้ด้วยนะครับ กระจกหูช้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวและกล้อง 360 องศา มาพร้อมกับไฟส่องสว่างด้านข้างให้นะครับ มือเปิดประตูผมเพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดพร้อมตัวครอบมือเปิดให้กับคุณลูกค้าเพื่อลดริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ ตรงรุ่นมีคำว่า Ranger ชัดเจน มีการติดตั้งฟิล์มให้กับคุณลูกค้าเลือกระดับความเข้มได้นะครับ มีติดตั้งกันสาดประตูให้กับคุณลูกค้า sport bar ด้านหลังมีมาพร้อมจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak ก็เป็นแบบสไลด์ปรับอิสระได้นะครับ ปรับเปลี่ยนตามความต้องการของลักษณะการใช้งานได้เลย มีสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับ มีคำว่า Stormtrak ตรงบริเวณประตู ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Stormtrak นะครับ สีดำขอบแดง ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต ด้วยนะครับ ได้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมาด้วย ท้ายกระบะก็จะมีบันไดสำหรับขึ้นไปเหยียบเพื่อหยิบสัมภาระจากท้ายรถ เราสามารถหยิบสัมภาระจากท้ายรถจากด้านข้างได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินมาถึงประตูด้านท้าย สำหรับท้ายกระบะคันนี้นะครับ ก็ติดตั้งตัวครอบฝาท้ายให้กับคุณลูกค้าเป็นตัวอักษร Ford FORD สี two-tone นะครับเว้าโลโก้กลางให้กับคุณลูกค้า และติดตั้งตัวอักษรคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับฝาท้าย มีติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำ เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับ ไฟท้ายด้วย ซึ่งไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับ เห็นจากระยะไกลได้ความหรูหราด้วย และด้านใต้ตัวรถคันนี้นะครับ มีติดตั้งปลายท่อคู่ของ HKS นะครับ เต็มระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงที่ออกมาจะค่อนข้างทุ้มนะครับ แล้วก็ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจชุดแต่งแบบนี้ก็โทรมาปรึกษารายละเอียดได้เลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้นะครับ กับชุดแต่งที่แบบจัดเต็มนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันเป็น โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่นำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆเนี่ย ผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ゲームの中？